สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นน้อยพี่น้อง ฝนตกหนักพี่น้องคืนนี้พี่น้องเลยมาจอบเบิ่งว่ามีปลาบืนปลาหยังบ่พี่น้อง หรือว่าเบิ่งตรงทางน้ำไหลนี่พี่น้องนะ โอ้ มีปลาบ่ <laughs> โอ้พี่น้องครับพี่น้อง ปลาครับ ปลาน้อยปลาค่อน้อยพี่น้องเดี๋ยวไหลนี่ นะครับ มาเล่นน้ำ <laughs> นะฮะอยู่ในตรงนี้ก็มี นี่นะครับทางน้ำไหล อยู่นอกตรงนี้นะพี่น้องนี่ นะครับ ปลาค่อน้อย นี่ครับ เบิ่งครับว่าหลายบ่ นะครับ ปลาไหลด้วยพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง ปลา นะฮะ พี่น้องปลาเคาะ โอ้ไปละ หลายครับพี่น้อง โอ้บ่มี แนวมาซ่อนปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาน้อยไหลนี่ครับผมครับ นี่ครับ นี่นะนี่ ครับโอ้ นะครับพี่น้องนี่โอ้ ปลาไหลอยู่พี่น้องนะครับ นี่นะฮะ ให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ แล้วฝนตกปลามัน นี่หลายอยู่ครับ นะครับพี่น้อง นะครับ คุยกันหลายอยู่ นะครับทั้งหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ นะครับพี่น้อง ปลาหลายหลายพี่น้องนะครับ ปลาน้อย <laughs> นะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ นี่เล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้กระปูพี่น้อง กระปูใหญ่กระปูใหญ่ ปลาหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้คัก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  นี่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  นะครับ ปลานั่นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขอติดไฟก่อนเลยครับพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับปลาพี่น้อง ปลาเคาะหน่อย <laughs> หลายหลายพี่น้อง นะครับ กระปู มาหากินปลาพี่น้องนะครับ ตามทางนั่งไหลนี่พี่น้อง นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาข้อน้อย นะครับ นะครับ เดี๋ยวจับกระปูก่อนพี่น้อง กระปูกล้ามโต เอาปูไปดอง นะครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยนะครับ ปลาโอ้ นี่ครับปลาดุกน้อยพี่น้องเนี่ย ปลาดุกปลาเคาะ นะครับ ว่าจะมาหาซ่องกระปูด้วยพี่น้องนะปลาหลายหลายพี่น้องนะครับ ปลาน้อย อันนี้จะนอกตรงเลยเด้อพี่น้องนี่ นี่ฮะเห็นบ่ครับ นี่ เห็นอยู่ปลาดุก โอ้ ครับ เดี๋ยว นี่ยังไม่ทันได้เบิ่งนี้ตรงเลยพี่น้องเด้อนี่ นะฮะ <laughs> เอาลมมาฝนยังตกอยู่เลยพี่น้อง เห็นปลามันไหลก็เลยมาไทยพี่น้องเบิ่ง นะมันจะอยู่ในเนี่ยพี่น้อง ไหล นะครับ ปลาข้อน้อยหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอ้าเดี๋ยวขอเก็บกระปูกัน เอาไปดอง <laughs> นะครับผม นะครับ ตรงทางน้ำไหลพี่น้อง น้ำจะไหลไปตามนี่ฮะ ทางน้ำไหล แต่ปลานะครับหลายหลายพี่น้องเลยพี่น้อง นี่มันจะตามใบไม้นี่ก็หลายหลายพี่น้องมันหมดอยู่ มันอยู่ตามใบไม้ เมื่อกี้เห็นกบหลายอยู่พี่น้องไทยบ่ทัน นะครับ นี่ครับ ปลาค่อ <laughs> โอ้ ปลาค่อน้อยหลายอยู่พุ้นนะครับ ไปทางไหนก็มันมักวิ่งเลยครับ โอ้ หลายอยู่นะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาน่าเอาไปหมก <laughs> นะครับพี่น้อง เอาหมดซะ นะ มันอยู่ตามใบไม้พี่น้องเอ้ย นะครับ ลองจับเบิ่ง ทันบ่ โอ้ บ่ทันพี่น้อง ปู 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 เอ้า เอาปูน้อยไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย บ่หาหยังดอกพี่น้อง มาหากะปู เห็นปลาสะออนปลาเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ปูน้อยก็ไปใส่เบ็ด ปูใหญ่ก็ไปดองกินใส่ส้มตำพี่น้อง ปีนี้ปูหายากอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ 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 โอ้ มันอยู่กับใบไม้ อ่ะ ขออนุญาตหาปูก่อนพี่น้อง โอ้ย สะออนปลา โอ้ พี่น้อง หลายหลายพี่น้อง นะครับ นะครับ ปลาน้อย <laughs> ปลาค่อน้อย โอ้ โอ้ ไปเบิ่ง <laughs> ไม่อยู่ตามนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งในตงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีปูมีปลาให้บ่ครับผม พี่น้องเนี่ยครับ ตงนี่จักจังใดนี่ มีบ่ปูปลา มีบ่ มีบ่ โอ้ มีแต่ปลาน้อย เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ ปลาซิวหลายอยู่ นี่ครับ ได้หมกคนนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยครับ มีปลาดุก <laughs> ยามตงตอนกลางคืนพี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็ใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เช้าๆค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นนะครับ หลายอยู่เด้อพุ่นนะ ปลาซิว เอาใส่ไว้ก่อนพี่น้อง ตกทั้งคืนละพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะครับ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตหาปูกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ ตกเบิดคืนแล้วพี่น้องมื้อนี้